สวัสดีจ้า กินแซ่บสไตล์เหมยลี่จ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้ได้เมนูเปรี้ยวปากค่ะ ยำบักม่วง ยำบักม่วงแก้ว น้ำลายแตกอีกแล้วจ้า อืม แซ่บ เห็นบ่ อืม ยำเอง ยำแหลกๆ แล้วก็เอามาซ่องใส่พริกป่น ข้าวคั่ว แล้วก็ ถั่วลิสง กรอบเวลาเคี้ยว คำนี้ อืม อืม ครับ กินยามเที่ยงยามบ่าย ส่วงกับหม่องจ้ะ หายง่วงเลย อืม บักม่วง สวยๆ เลี้ยงมาจากสวนป่า สวนป้าสา ดกดก อืม เผ็ด เผ็ดซูซ่า หอมแบบขึ้นจมูกเลยจ้ะ เผ็ด แต่ว่าแซ่บ แซ่บ ใส่น้ำปลาแดกพร้อมจ้ะ ค่อยแซ่บ อืม อืม มีหมู่กินทั้งจะแซ่บจ้ะ อืม เขาได้แย่งกันกิน อืม บ๊ายบายจ้า